ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมบ้านท่าบ่อนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับนี่ เด้อ นะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมแบบนี้นะครับของทุกปีนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ งานปฏิบัติธรรมเริ่มมาตั้งแต่วันที่สี่ สิบสี่มกราคมนะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบสามมกราคมนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สาธุ
ที่ได้มาร่วมบริจาคเพิ่มเติมนะคุณแม่สมทวีคำเทพานะปัจจัยสามร้อยบาท
พระครูสุพัฒน์นะครับ
คุณแม่ สมบูรณ์นะโพสุนะปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
ประกาศอนุโมทนาแก่ญาติโยมนะครับผู้มาร่วมบุญที่งานปฏิบัติธรรมนี้นะครับนี่
ต่อมาก็มี น้ำดื่มนะก็ก็คุณแม่กรมมาโพสุน้ำเปล่าสิบโล คุณแม่ คุณโยมรัศมีนะพวงสวัสดิ์นะน้ำดื่มยี่สิบโล
สาธุ สาธุสาธุ
คุณแม่ราพีพันเทศไทยสงฆ์นะน้ำดื่มสิบโล คุณแม่ พิสมัยเจริญชัยนะน้ำดื่มยี่สิบโล คุณแม่ไพบูลย์ขันสอนน้ำดื่มยี่สิบโล คุณแม่บรรเทาคานดงนะหรือแม่น้อย น้ำดื่มยี่สิบโล
เข้ามาในวัดแล้วนะครับนี่
แล้วก็มีคุณแม่นงลาต้นนะ ก็คงเป็นคุณแม่อนงนาถศรีละวงศ์นะน้ำดื่มอีกสิบโล อันนี้ทางวัดก็ได้รับรายชื่อรายนามนะได้รับ น้ำมาเรียบร้อยแล้วทางกรรมการบอกว่าได้รับแล้วนะก็ขอประกาศอนุโมทนาในญาติโยมทุกวัดทุกคนทุกภาคส่วนนะ ทางที่เป็นปัจจัยก็ดีน้ำดื่มก็ดี นะอาหารสดก็ดี นะเป็นผักเป็นอะไรทุกอย่างเลยเป็นข้าวน้ำโภชนาหารนะที่สำนักสารูปจะพึงได้ขบเคี้ยวขบฉัน ตามสำนักสารูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะก็กล่าวแม่ชีได้ร่วมกันฉันกันกินกันทานกัน
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
นะก็ ก็
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ให้คำตอบคำวินัยอะไรนี้แล้วกันเนาะ
สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ก็ขออนุโมทนาทุกภาคส่วน
เข้ามาในวัดแล้วนะครับนี่
ทางด้านลงครัวลงทานทางด้านสถานที่อาคารสถานที่
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
น้ำดื่มน้ำปานะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
เจ้าภาพ ร่วมลงทานลงทานลงทาน
สาธุสาธุ
ลงทาน
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ได้
ฟันดีอยู่บ่ขะน้อย
อิหยัง สุขภาพแข็งแรงบ่
จ้า
มีอยู่แล้วดูแลเอา ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่โยมใส่บาตรที่วัดนี่นะครับนี่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับเจ้าของบ้านนะครับนี่ สาธุ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
ตัวแทนคณะสงฆ์ก็
เข้ามาในวัดแล้วนะครับนี่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ นะครับทีมงานจากวัดบ้านโกบอนะครับนี่
คุณ
บ้านเก่าบ่อวัดเก่าบ่อส่งเข้าประกวดนะครับนี่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามไข้ห้ามไม่สบาย ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ <laughs> สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ อืมสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ